เมื่อเจอเคสฝรั่งจกปูนเขาพูดอะไรพี่ผมไม่เข้าใจ ตึกยี bye. ่สี่สามสองสีเหลืองว่าไหมผมไม่เข้าใจพี่เขาพูดอะไรของเขาอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะต้องลองชื่อแล้วตลาดใส่เล่นไม่เป็นนะครับชื่ออะไรเว i t wait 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 โอ้ยไม่ไม้อนนะพักเดชดูดิดูดิเอดเดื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 อดอดเดือดเเดือดเดือดเดือดเดืเดือดเดือ Go ease, ease. Okay, I surrender. I surrender. What is it? Can't Game over, man. God damn, you guys are so fucking lucky, always. Run. I can I baby? What can You want, one one Angel? Uh, five minutes, five minutes. Okay, okay, okay. okay. You guys are so, so lucky. lucky I'm the best driver in the city.